สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง วัดจุคูสุคน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
เจ้าสิไปสาย ยังสบายดียัง
สวัสดีพี่น้องโอ้ยมานั่งทุกข์สุขร้อนมียังเนาะ อย่าไป ใจว่าใจว่า
ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่ใจดีทางประเทศเนาะยังก็
ก่อนอื่นขอบคุณเอื้อยเอื้อยใหญ่ใจดีหลายๆเด้อ
ประเทศยังไงนอร์เวย์
นอร์เวย์บ่ อ่าเอื้อยใหญ่ใจดีทางนอร์เวย์ที่ฝากเงินมาให้ซุมครอบครัวเฮาเนาะแล้วก็หลานน้อยน้องมินนี่ห้องแม่ต้องเพียนอะไรเคย
เฮาเฮา หนึ่งพันบาท
สลาก็เคยหลาคนละหาร้อยบ่
แมน
สลาก็เคยหลาคนละหาร้อย
เดี๋ยวรถ ต้องขอบขอบใจเด้อเด้ออยู่ทางนอร์เวย์เด้อ
ผู้ ยิงเอาเว้ย
ที่ฝาก
พี่
ห้องห้องนู้นน้อยได้สะ
ที่
คนไทยบ่
ห้องน้อยพันหาบ่
ผู้หญิงบ่บ้า
โดย
นี่ก็เออ
ห่วย
น้อย
พี่
มันเรืออยู่ได้เงินน่ะ
พี่คนสวย หนูน้อยพันห้า
เออ
เออห้องแม่ใหญ่น้ำเหมือนเฮ้ย
อืมของแม่ใหญ่หนึ่งพันบาท
ห้องแม่ใหญ่พันหนึ่งแล้วกัน
แม่น้อง
ขอขอบคุณหลายเด้อเด้อแทนเถ่า
แม่น้องเทน
ห้าร้อยเอาขึ้นเออเอาหนูไปเอาขึ้นเลย
แม่เฮาเนาะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออเรายังให้พรเออ
ให้พ่นเรากดบ่เฮ้ย
ก่อนอื่นเนาะ
เห็นว่ากันเนาะ
ได้เลยสิยื่นแล้วเนาะ
ให้พ่อให้ไต่โทษครับ
นั่นก็
ให้
อืมพี่ละลายเด้อผางมาให้หาร้อยก็หายไปคืนหนึ่งหาร้อยละไปเกี่ยวกับหาร้อย
ขอบคุณเด้อเด้อที่ฝากเงินมาให้เนาะขอให้เรื่อยสุขภาพ
เคยลากับเจ้าละหนึ่งพันบาทเพิ่นว่า
ว้าวคนละเถื่อติ
แข็งแรง ร่ำรวยเงินทองเฮ็ดหยังก็ให้ประสบความสำเร็จทุกทุกอย่าง
สาธุ
โควิดเศร้าไว้
แม่น
อ่ะแม่บานินมันนู่นไม่นี่บานิน
เอาอีร้อยป่ะนี่มาติดหน่อย
ขอบคุณเด้อป้า ที่พาเงินมาให้น้องมินนี่
ป้าให้หนูมา
เว้าดังๆมิ
ป้าให้หนู
ไปได้
ตี้
มาพันหา
ใช่ไหม ให้แม่ไปได้
เอาให้ร้านเลยก่อน
ให้ป้าก็ไปได้ล้านหาเด้อป้าเด้อว่าไป
ให้หนูน้อยพันห้าแม่น้องเทนหนึ่งพันแม่ใหญ่หนึ่งพันแล้วก็
ได้เลยเด้อขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
ทีมงานบ้านปังอีกว่ามีไผแหน่ไปถาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย
ตื้นตันแห้งในรอบรายเดือนเลยเอ้ยอลินโฮย
อืมแม่น
ขอบคุณอะไรเลยเด้อ
ในรอบรายเดือน
อันดี เพราะว่าตั้งแต่ทำแม่บ่สบายมากอะ บ่ได้
อยากได้นะอีร้อยนะ
นี่เด้ของแม่ติงก็มี
เจ้าสิแบ่งแม่ แม่บ่ได้
มี ร้อย
นางเลยไว้ไว้ร้อยแหละออกจะเตี้ยง
ร้อย ประเทศบอกว่า มาองุ่นประเทศเด้ น่ะแต่ว่าเอื้อยเทนว่าลูกแหล่ว่า
เว้าเรื่องมาเอาเงินแล้วไปแล้ว
หาบ่ให้ประเทศบ่
ขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเด้อให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวย
ขอบคุณเลยเด้
ร่ำรวยเนาะ
อ
แล้วก็ ไปรอชม กันต่ออยู่ทีมบ้านปังว่าไผแหน่สิได้
อืม
เพราะว่าเพิ่นฝากมาให้สองทาง
อ
สองบ้านเลย
ืมขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อย
สองบ้าน หลายคนเติบอยู่บ้านปังแล้วก็ได้
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเนาะ
ไล่ไล่ชื่อขนาด
หลายชื่อ
เดี๋ยวไปเจอกันบ้านปังต่อเออ
มาเจอกันบ้านปังบ้านนี้ทางบ้านสีเขียวลาก่อน พอกัน
อยู่บ้านปัง
กับพ่อน้องมินบ้านนี้อยู่บ้านปัง
อีร้อยมาสบายดีไหม
บ๊ายบาย
อืม
บอกแล้วเนี่ย สวัสดีพี่น้อง ชายเอิญมาจากเพิ่นเอิญมายังละ
สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขูสุคนสุหมองสุบอน สบายดียามเที่ยงๆเนาะเอาเขาเขามาเท่าละหน่อยก็ได้ อ่าเขามาเท่าละหน่อยคนก็ได้เนาะ ไอ้จี้มาจับกล้องให้บ้านนะไอ้จี้
จับกล้อง
จับกล้องให้นะ อ่าอยู่วางนี่เด้อ อ้าว
อาจจะคน
อ่านั่งนี่ก่อนก็ได้ สบายดีพี่น้องเนาะสบายดีสุขสุขคนสุหมองสุบอน ก่อนอื่นก็ ขอขอบคุณ หลายๆเด้อเนาะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น ฝากเงินมาให้เนาะทีมงานเฮานี่แหละ ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะมีเงินไผแน่พี่น้องรุ่นน้ำกันรุ่นน้ำกัน มีของไผแน่ ใช่เลยต้องเบิ่งตามรายชื่อก่อนเด้ ฝากก่อนเด้อจิ
ใครมีชื่อกับผู้นั้นได้
สบายดีบ่ลุง
ทั้งโน้นสูงเพิ่นหับแล้วแหละเนาะมีทางนั้นก็มีแม่น้องเทนได้หนึ่งพันบาท สาวหลาเคยหลาก็ได้หนึ่งพันบาท เพิ่นหับเรียบร้อยทางนั้น การเบิ่งเด้อเบิ่งเงินก่อนเบิ่งเงินก่อนถ้าบ่ครบโอ้แห้งแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาเป็นโทษ เฮิงๆอย่าได้จับเงินหลายโอ้ยสั่น
ได้ บ่เคยได้เนาะ
เฮิงจะได้จับเทื่อนึง เฮิงจะได้จับเนาะเบิ่งเด้อเบิ่งตามรายชื่อก่อนเนาะเพิ่นฝากมาให้ สิมีแซ่เคยปลอมเด้อเคยปลอมยังมาทางนี้ไอ้เคยปลอม
เคยปลอมมาใกล้ๆแน่
มาทางพี่มาทางลุง
เคยปลอมนี่ โอ้รับทรัพย์ไอ้ลีเด้ไอ้เคยปลอมนี่
เคยปลอม
เออมานั่งข้างล่างเขานี่ก็ได้
อืม
เออ โอ้ยเคยปลอมนี่ สามพันบาทไอ้เคยปลอมนี่ป้า
โอ้เคยปลอม
สามพันบาทอ้าว ขอบคุณเพิ่นก็ได้
ก่อนอื่นก็ขอบคุณขอบคุณเด้อ หลายๆเนาะ ที่ฝากเงินมาให้ก็ได้รับแล้วเนาะในจำนวนสามพันเนาะ
สามพันบาท
ขอให้ร่ำให้รวย และก็ สำเร็จในหน้าที่การงาน
ให้กับกิจการการงานรุ่งเรืองเนาะ
โดยโดย
ขอให้อยู่ดี
ขอให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยเด้อสาธุ
สาธุ แล้วก็มีผู้เฒ่าเนาะบาทผู้เฒ่าหกคนแล้วก็มีเฒ่าแม่ เฒ่าแม่นี่ห้าร้อยบาท อ้าวเฒ่าแม่ห้าร้อยบาท
เออบัดนี้ลูกฝากเงินมาให้ให้ค้ำให้คูณให้ร่ำให้รวย ให้เงินไหลนองให้ทองไหลเข่าเด้อทุกมื้อทุกวันมื้อละเจ็ดแปดล้านพุ่นละอะ สาธุให้ร่ำให้รวย
เนาะ ร่ำให้รวยเด้อผู้ใหญ่ใจบุญกันเนาะ
ผู้ใหญ่ใจบุญก็ดี
อันนี้ปูวานกับยาวานปูวานกับยาวานนี่ก็ปูละห้าร้อยสองคนพันหนึ่งเอาอีลุงสองคนกับอีป้า
อ่ามีแห้ง ความเจ็บใจความไข่ใหญ่มีแล้วบาดนี้ ท้ายชุดนี้ก็ขออวยชัยให้พรให้แก่ท่าน ให้มีสุขภาพเข้มแข็งดี ประกอบด้วยอายุวรรณะสุขภละมันยืนมันยืน
อืมสาธุเด้อเนาะคุณผู้ฝากมาให้ เออกับป้าวานปูละห้าร้อย
เออได้รับเลยเด้อ
ไอ้มินนี่รับไปแล้วเนาะน้องมินนี่กับพันหา ป้านุ้ยใช้ป้านุ้ย
โอ้อยู่พี่ปนุ
มาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่มาตั้งหนาพี่
ลบลบลบ
ป้านุ้ยเพิ่นเว้นระยะห่างพี่น้องป้านุ้ยเนาะ แต่เฮากับ ถ่ายคลิปหน่อยหนึงพี่น้องเนาะเว้นระยะห่างอยู่ อ้าวป้านุ้ยยับเข้ามาใกล้ๆกล้องเพิ่น เจ๊
เอามานุจี้
ป้านุ้ยหนึ่งพันบาท
ขอบใจเด้อพี่น้องที่ส่งเงินให้ป้าหนุ่ยเด้อดีใจจักจิว่าได้จ้ะขอบใจหลาย
เออใส่ให้พรเพิ่นแน่
ๆสุขภาพเข้มแข็ง ร่ำรวยเงินทองเด้อบ่เจ็บบ่จนได้สาธุ
สาธุเด้อเนาะเป็นใจบุญ กามีเนาะโอ้ยรุ่นรุ่นรุ่นมีไฟแน่พี่น้อง น้องโตโน่ว่าซั่น
มาแล้วแม่มาข้ามขับมาสิ
อันป้าได้บ่ทันได้เนาะป้าดอนนี่เนาะ ป้าดอนกับอีลุงกับพันหนึ่ง อ้าว
ลายสาธุเด้อพี่น้องฝากเงินมาให้สนับสนุนขอ ให้ร่ำให้รวยเด้อจะอนุ มันควรยืนอยู่ดีมีแฮงสา
สาธุเนาะให้ อีป้ากับอีลุงเนาะเพิ่นก็ให้ผู้ละห้าร้อย
แล้ว
อันนี้น้องโตโน่กับย่าพุทธ ผู้ละห้าร้อยคือกัน
เอาไปหา
ป้าว่าวว่าว
ไม่ได้จังแตกปานกันเด้อ
มาโนก
โนก็มาว่าว
ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องฝากมาให้
ว่าวแม่
ให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแฮง เข้มแข็ง
แห้งเข้มแข็งร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวย
ใหญ่ก็บ่มีความเว้าแล้วดีใจ ดีใจจนบ่มีความเว้า
ดีใจหลายว่าซั่นยังพันหนึ่งพี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็นของ น้องแองกี้ น้องแองกี้น้องแองกี้ เอาสิให้เพิ่นมารับก่อนพักกล้องก่อนเลย action
ขอบใจหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากเงินมาให้ให้ร่ำให้รวยให้อายุมันขวัญยืนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
น้องแองจี้ก็ได้หนึ่งพันบาทพี่น้องเนาะ ทีมงานบ้านปังเฮานี่มีอยู่แปดแปดพันห้า
แล้ว
เนาะขอขอบคุณหลายๆเนาะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้
รับมาเลยสิ
โอเคเนาะ
บ่ได้หัวเงียงบ่ดา
บ่บ่ได้หัวเงียงดอก <laughs> บ่ได้หัวเงียงบ่ด่าบ่ดว่า
ได้
หัวหัวฮากันพี่น้องเอ้ย
เคยไทยบ้าน
เออไอ้เคยปลอมเพิ่นว่าไอ้เคยครอบครัวไอ้เคยปลอม สามพัน เนาะ ก็ครบขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ฝากมาให้ ฝากมาให้อัน ก็ขอให้ได้คืน ร้อยล้านเด้อเนาะร้อยล้านพันล้านเนาะ
พันล้านคนแล้ว
ร้อยล้านพันล้าน
พี่น้องบาทเด้อ
เออ ขอให้ร้อยได้ร้อยล้านพันล้าน ถ้าใส่เงินยูโรก็ขอให้ได้ร้อยล้านพันล้านยูโรเด้อเนาะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้ ก็ขอให้ อยู่ดีมีแห้งเนาะสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าจน ขอให้เฮงๆรวยๆเนาะการงานการเงิน ก็ให้ลื่นให้ไหลสาธุเนาะอยู่ดีมีแห้งพี่น้องบ่สุขสุขคน เออ พี่น้อง เอฟ ซี ของเฮากับบ่ให้กำลังทรัพย์ก็ขอให้กำลังใจขอให้เบิ่งคลิปเฮาพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์รัวๆพี่น้อง <laughs> ถึงสิบ่มีกำลังทรัพย์ให้ก็ขอให้กำลังใจเฮาเบิ่งคลิปเฮาก็พอใจแล้วพี่น้องเนาะ มีความคิดเห็นอย่างไรก็ คอมเมนต์เขาเข้ามาพี่น้องเนาะมีคำ ว่าติชมหยังก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะเฮาก็สิคอยปรับปรุงพี่น้องเอ้ย เนาะพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคน อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องสำบายดีสำบายดี
เข้มแข็ง